ต้นนี้ทรัพย์ประเสริฐนะคะ ต้นไม้มงคลตระกูลอโกนิมา ใบจะออกกลม สีเขียวเข้ม ปลายแหลมนะคะ นี่นะคะ ใบ สีเขียวเข้ม แล้วก็จะมีลายใบ สีเขียวอ่อน สีชมพู สีเหลืองสลับกันไปนะคะ บนพื้นใบ เส้นกระดูกจะเป็นสีชมพูอ่อน เขียวอ่อนนะคะ ก้านใบจะเป็นสีชมพูอ่อน ต้นนี้มีสามดอกแล้วค่ะ นี่นะคะ ดอกทรัพย์ประเสริฐ มีอยู่สามดอกนะคะ ต้นไม้มงคลตระกูลอโกนิมาค่ะ อีกต้นหนึ่งแสงเงินแสงทองค่ะ สีสด แสงเงินแสงทอง ใบเรียวแหลมนะคะ ขอบใบจะเป็นสีแดง ใบจะเป็นสีแดงเขียวอ่อนสลับกันไปนะคะ ก้านกระดูกจะเป็นสีแดงค่ะ ก้านใบจะออกสีชมพูอ่อน ออกขาวๆ นี่นะคะ ก้านใบ ต้นนี้มีสองดอกแล้วนะคะ นี่นะคะ ดอกของต้นแสงเงินแสงทองจะเป็นแบบนี้นะคะ แสงเงินแสงทองค่ะ ต้นไม้มงคลตระกูลอโกนิมาค่ะ